สวัสดีครับ วันนี้พามาดูบัวยักษ์ออสเตรเลียครับ ดอกใหญ่ ดูเปรียบเทียบกับมือนะครับ แต่ถ้าลงดินจะใหญ่กว่านี้อีกครับ เท่าชามกะละมังเลย นะครับ มีสีม่วง นี่ครับเปรียบเทียบกับบัว ไทยทั่วไป บัวไทยจะดอกประมาณนี้ บัวพันธุ์ไทยจะประมาณนี้ครับ นี่ครับ ปลูกใส่อ่างครับ เลี้ยงปลาเล็กๆอย่างนี้ได้ ปลาทองปลาอะไรก็เลี้ยงได้ครับ นี่มิกกี้เมาส์ ครับ นี่ครับสลายตัวเนี้ยถ้าไปปลูกใน อ่างในกลางแจ้งน้ำจะไม่เป็นสีเขียว ไม่ต้องใส่ดินนะครับวางให้ปลูกได้เลย ชื่ออะไรเนี่ยผมจำไม่ได้ นะครับเนี่ย จะทำให้น้ำใสไวมากดีที่สุดแล้วก็คือว่าไม่ต้องใช้ดิน ลอยน้ำก็คือ มันจะอยู่ได้เลยครับ เลี้ยงปลาหางยุง ได้ปลาสอดพวกปลาเล็กๆปลาทองตัวเล็กก็เลี้ยงได้ครับ น้ำใส นี่ทำอย่างนี้เลย เดี๋ยวดูมาเปรียบเทียบดอกขนาดดอกนะครับ เดี๋ยวผมยกมานี่ครับ ความใหญ่ มีคนสนใจแนะนำให้ปลูกก็ดอกมันใหญ่มากครับแล้วก็ก้านจะสูงตั้งขึ้นพ้นน้ำสูงมาก ครับ ขนาดนี้ก็คือเกือบ2เท่าแต่ถ้าบัว ตัวนี้นะครับยักษ์ออสเตรเลียเนี่ยก็คือถ้าลงดินนะครับ จะใหญ่กว่านี้อีก ครับเปรียบเทียบดอกให้ดูเลย มีหลายสีครับแต่ขึ้นอยู่กับราคา ของผมสีนี้ซื้อมาก็ สั่งใน Shopee ครับ230 บาท นะครับ แต่ถ้าเป็นราคาบัวนี้ก็คือว่ามันก็ราคาปกติไปก็คือว่า40 บาท50 บาท นี่ครับผมปลูกในอ่างนี้เลี้ยงปลา เล็กๆนะครับลูกเต็มเลย น้ำใสๆ เดี๋ยวให้มาดูที่นึงครับเดี๋ยวพามาดู น้องๆกระต่าย นี่ครับปลูกกลางแจ้งอย่างเงี้ย นี่อยู่ในโอ่งครับกลางแจ้งนี้เนี่ยน้ำใส ใช้สาหร่ายตัวนี้ ช่วยได้ครับไม่ต้องใช้ดินเลยแค่เอาเด็ดแล้วก็มาวางไว้ โตไว้ด้วยครับน้ำก็ใส เดี๋ยวจะบอกไปในคลิปครับว่าชื่ออะไรผมจำไม่ได้ตอนนี้ครับผม สวัสดีครับ